สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คน ค่ะเมื่อนี้ยายลินก็มายืนแผ่แหวอยู่ในงาน ฉลอง สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้ก็สิเป็นวันสำคัญอีกเมื่อหนึ่งนะคะ ด้านหลังยายลินนั่นก็จะเป็นโรงแรม Queen Hotel ที่ใหญ่ที่สุดใน Portsmouth นะคะค่ะเมื่อนี้อากาศบ่ค่อยดีปานใด ค่ะฝนมืดมาแล้ว
ค่ะพี่น้องค่ะฝนทั้งเข้ามาตั้งแต่ไกลมื้อนี้
ตาย ยายลินบ่ได้เอาเสื้อกันฝนมา นี่เข้าเจ้ามาเตรียมงานรอ
ยายลินก็บ่ได้เอา เสื้อกันฝนมาพี่น้องจ๋าแต่ว่า
นะคะ ซึ่งเมื่อนี้ก็สิมี
ก็มีฝนตกบ้างประปรายแล้วก็ลมเย็นนะคะ
หลากหลายเดี๋ยวยายลินก็สิ ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเป็นช่วงๆไปนะคะ
แต่ว่าท้องฟ้าก็เปิดเป็นจังหวะค่ะพี่น้องคะ
เมื่อนี้ก็สิ ย่าง
ค่ะ
เลาะอยู่น้ำมูนี่ก่อนพี่น้องจ๋า
ช่วงนี้ยายลินก็สิพาพี่น้องรับชมขบวนพาเหรดของทหารหาญนะคะพี่น้องคะค่ะ พี่น้องก็สิเห็นนะคะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ รับชมไปนำแล้วก็ เบิ่ง ฟังเสียงไปนำเนาะค่ะเนาะ ก็สิยาวแหน่เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้นะ ให้พี่ให้น้องเห็น การแสดงต่างๆในช่วงนี้นะคะ มื้อนี้เป็นบ่ค่อยมีหลายปานใดนะคะ เพราะว่า เพิ่นแสดง ทีมใหญ่ๆไปตั้งแต่วันที่5ที่6แล้ววันที่6ยายลินมาบ่ทันยายลินมาวันที่8ก็เลยมีมาให้พี่น้องชม นิดหน่อยเท่าที่สิเห็นนี่นะคะ นี่คือขบวนพาเหรดของทหารผ่านศึก รุ่นที่ย่างอยู่นี่คือทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่2เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะโอ้เป็นตาอีโตนชาติภูมิอกภูมิใจกับครอบครัวของเพิ่นหลายพี่น้องคะ ค่ะ ทหารน้อยๆนี่ก็สิเป็นทหารฝึกหัดนะคะพี่น้องคะเพิ่นเอาเข้ามาร่วมขบวนพาเหรด การแสดง ความเคารพต่างๆให้ ประชาชนเพิ่นได้เห็นเนาะค่ะเนาะ ค่ะให้รับชมรับฟังยาวๆไปนำกันคลิปนี้สิยาวเด้อพี่น้องเด้อค่ะก็สิมีการโดดร่มแล้วก็สิมีการ เล่นแสงสีเสียงแสนยานุภาพของกองทัพทหารอากาศของประเทศอังกฤษ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอลังการที่สุดเท่าที่วิดีโอของยายลินสิจับมาให้พี่น้องเบิ่งได้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ประชาชนรอคอยนะคะ คนหลายหลายพี่น้องค่ะสิเหยียบกันตายตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละค่ะ อากาศกับปิดๆเปิดๆนะคะ อยู่ที่ Portsmouth Southsea Common นะคะหม่องที่เพิ่นจัดงานทั้งหลายนะคะ พี่น้องคะค่ะ เพิ่นก็สิรอคอยเวลาสำคัญสำคัญเป็นช่วงๆนะคะ ซึ่งแต่ละการแสดง ต่างๆนั่นหยุดไป เพิ่นก็สิปล่อยให้คนไปหากินกาแฟในร้านค้ารอบๆนี่ ร้านกาแฟ ร้านขายเบอร์เกอร์ ร้านขาย fish and chips ขายอาหารกินง่ายๆทั่วไป หลายๆพี่น้อง จั่งแม่นเพิ่นสิได้เงินหลายคักซะ ค่อนข้างสิแพงนะคะ ยายรินกินผู้เดียวเบิด 17 ปอนด์กว่าๆพี่น้องคะ ค่ะ เบิดหลายร้อยบาทอยู่พี่น้องมื้อนี้ค่ะ กะทหารเทิงผู้หญิงผู้ชายเทิงประชาชนที่เข้ามาร่วมรับชมการ celebration ต่างๆของประเทศอังกฤษในวันของ D-Day นะคะ D-Day ครบรอบ 80 ปี สิ้นสุดการทำสงครามโลกครั้งที่สองนะคะพี่น้องคะ นี่คือนักข่าวนะคะ นักข่าวเพิ่นก็เว้าตั้งกล้องเว้าเลยพี่น้อง เว้าจ้อยๆ ยายรินก็ถ่ายเอาลาวนำเด้อพี่น้อง ลาวทั้งเว้าทั้งหัว ยืนเว้าอยู่ผู้เดียวเสย เอ้า ตั้งแต่ลาวยังบ่อาย ยายรินก็บ่อายคือกันแหล้ว ยายรินก็ทำหน้าที่ของยายรินพี่น้องจ๋า นักข่าวลาวก็ทำหน้าที่ของนักข่าวนำเสนอข่าวในเหตุการณ์ของเมือง Portsmouth ณ วันที่ 8 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2024 นะคะ นี่ก็คือประชาชนบางคนเพิ่นก็ห่อแนวกินแนวอยากมาเด้พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นไวน์ เป็นเครื่องดื่ม เป็นแซนด์วิช พาลูกพาเต้ามาปิกนิกไปในโตนะคะพี่น้องคะ หมูหมากาไก่ก็จูงมาพี่น้องคะ ย่างสวนกันปานพาเหรดเอาโลด เบิ่งคนโดดร่มพี่น้องจ๋า ของประเทศอังกฤษนะคะพี่น้องคะ หนึ่งลงมาแล้ว ถึงพื้นดินอย่างปลอดภัยนะคะ พี่น้องคะ สอง ลงมาอีกแล้ว ตามกันมานะคะพี่น้อง อุ้ย เบิ่งอลังการหลายพี่น้องจ๋า ค่ะ คนที่สามมาแล้วพี่น้องค่ะ มาแล้ว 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 บัดนี้ โอ้ย เจิดเบิ่ม ลงสู่พื้นพสุธาอย่างปลอดภัยสวยงามนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนหลาย ยายรินรับชมไปพร้อมตื่นเต้นไปพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ จับภาพสวยๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง โอ้ย สองคนนำลงมาอีกแล้วพี่น้องค่ะ ไล่ดากกันมา เอาบัดนี้วืดตืม โอ้ย ลงอย่างสวยงามสมกับชายชาติทหารอังกฤษนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ย เบิ่งไปน้ำตาก็สิไหลพี่น้องเอ้ย บาดนี้หลังจากโดดร่มแล้วแล้วก็ได้เป็นเวลาทหารหาญหรือว่าผู้เข้ารับชมมากินอาหารกลางวันนะคะ เป็นในเต็นท์นี่สิมีตั้งแต่ทหารเจ้าใหญ่นายโตอยู่ในหั้นเด้พี่น้อง เพิ่นเป็นกันเองกันเอง เพิ่นบ่ได้เลือกที่รักมักที่ชังเด้พี่น้อง เพิ่นย่างไปทั่วทีปทั่วแดน ไปหม่องใดก็ได้ประชาชนเข้าถึงเพิ่นได้ง่ายง่าย ยายรินอ่อนซ้อนหลาย ยายรินไปยืนอยู่ใกล้ๆนักบิน ยายรินก็บ่กล้าไปขอถ่ายรูปนำเพิ่นเด้พี่น้องคะ เพิ่น อุ๊ย ยายลินเป็นจั่งใดดอก อันนี้สิเป็นการแสดงแสนยานุภาพของทหารอากาศของประเทศอังกฤษที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องคะ รับชมกันไปยาวๆ เด้อค่ะเด้อ ยายลินบ่ปิดเสียงนะคะ ยายลินสิให้ได้ยินเสียงจริงๆ ไปเลยค่ะพี่น้องคะ รับชมยาวๆ ไปนำกัน นี่คือส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่ยายลินลงในเพจยายลินอินดี้ เมียฝรั่งเล่าเรื่องเต็ม 10 กว่านาทีนะคะ ผู้ใดอยากรับชมแบบเต็มคลิปให้เข้าไปเบิ่งในเพจยายลินอินดี้เด้อค่ะเด้อ ยายลินลงเต็มที่ในนั้น แต่ว่าอยู่ในนี้ยายลินตัดมาแค่ 2 นาทีเองนะคะ สวยงามหลายพี่น้องคะ เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มายายลินก็บ่เคยเห็นน้ำตาสิไหล ย้อนว่าเจ้าของชื่นชอบคำว่าทหาร บ่ว่าสิเป็นทหารไทยหรือว่าทหารในต่างแดนนะคะ ยายลินชื่นชม ยายลินมีสายเลือดในตรงนี้นะคะ ค่ะ ชื่นชมแทนครอบครัวของทหารหาญที่ร่วมฝ่าฟันผ่านศึกมาได้ บ่ว่าสิเป็นทหารไทยก็ดีที่สู้เพื่อแผ่นดินของเฮาเนาะค่ะเนาะ หรือว่าทหารอังกฤษก็ดีที่เพิ่นสู้เพื่อแผ่นดินของเพิ่น ไผก็ฮักแผ่นดินของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ชื่นชมไปยาวๆ พี่น้องจ๋า อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปายายลินเด้อค่ะเด้อ รับชมไปนำ ฟังยายลินเว้าไปนำเนาะค่ะเนาะ ตอนอันเครื่องบินประสานกันนี่ ยายลินหัวใจแทบวายนะคะ ว่าแม่นเพิ่นสิตำกันพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งเครื่องบินปีนท้องพี่น้องจ๋า โอ้ จะแม่นเพิ่นแสดงสวยงามหลายพี่น้อง ตามที่พี่น้องเห็นนี่ล่ะค่ะ อยู่ในสถานที่ที่อลังการมากๆ พี่น้องค่ะ โทรศัพท์ยายลินซัมซุงอัลตร้านะคะ ก็ถ่ายทำได้ดีที่สุดได้ส่ำนี้ สำหรับผู้ใดที่เพิ่นเป็นมืออาชีพในการถ่ายกล้อง ถ่ายรูป เพิ่นก็ได้ภาพได้วิดีโอดีๆ นะคะ ค่ะ ค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องคะ ค่ะ ลงในคอมเมนต์ให้ยายลินฟังแหน่เด้อ เบิ่งมาฮอดถึงจุดนี้แล้วเป็นจั่งใดแหน่ ค่ะ ก็จบรายการแสดงใหญ่ๆ ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยายลินก็สิได้เวลาหวนกลับบ้านแล้วพี่น้องค่ะ มาเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย นี่คือสถานการณ์หลังจากการแสดงละเล่นต่างๆ ของกองทัพอากาศนะคะพี่น้องค่ะ ประชาชนก็ยังเต็มหาดเต็มพื้นที่ ผู้ใดมักกินบาร์บีคิวก็ยังกินอยู่ ผู้ใดมักอันนั่งเบิ่งอันตะวันตกดินอยู่นี่ เพิ่นก็ยังใช้ชีวิตตามปกตินะคะ คนหลายหลายพี่น้อง บางคนก็ยังอยู่ในพื้นที่แห่งนั้นอยู่ หลายคนก็เริ่มเดินกลับบ้านกันนะคะ จูงลูกจูงหลานกลับบ้านกลับช่อง ตัวยายลินเองก็กลับ เพราะว่าย่างเบิดมื้อ เจ็บขาพี่น้องขา ตีนโพงเบิด ย่างคักย่างแหน่ ใส่รองเท้าบ่โอเคมื้อนี้ค่ะ ยายลินก็ มีความสุขที่ได้รับชมสิ่งดีๆ แล้วก็ได้นำสิ่งดีๆ มาแบ่งปันพี่ๆ เพื่อนๆ ลุงป้าอาวอานะคะ ก็หวังว่าพี่ๆ เพื่อนๆ สิเบิ่งจนว่าจบคลิปเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ช่วงนี้ยายลินก็สิย่างกลับบ้านจากจุดที่มีการแสดงนี่จนไปฮอดท่าเรือเฟอร์รี่นี่ ไกลหลายกิโลค่ะพี่น้องค่ะ ค่อนข้างสิหลายกิโลค่ะ ยายลินก็ย่างจนขากะเผลกเลยค่ะมื้อนี้ ร้านค้าต่างๆ ของประเทศอังกฤษนี่ขายดีทุกร้านพี่น้อง โดยเฉพาะร้านไอศกรีมนะคะ เนี่ยร้านไอติมพี่น้องคะ ที่เห็นสัญลักษณ์เนี่ยค่ะ ร้านขายไอติม ยิ่งยาว คิวยาวเหยียดทุกร้านนะคะ เอาเป็นว่าได้เงินได้ทองกันเป็นล่ำเป็นสันกันเลยล่ะ มื้อนี้ยกเว้นร้านอาหารไทยนะคะ ร้านอาหารไทยบ่มีมาขายแม้แต่ร้านเดียวนะคะ ถ้ามีร้านอาหารไทยมาขายมื้อนี้ โอ้ย โกยเอาเป็นเงินเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านเลย พี่น้องเอ้ย ไปเบิดมื้อเบิดเว็นเลาะจนตะเว็นตกดินพี่น้องจ้า ยายลินบ่ทันได้ฮอดบ้านอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ในช่วงเวลาตะเว็นตกดินในประเทศอังกฤษนี่ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะคะพี่น้องค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง ตะเว็นยังสูงอยู่เลยพี่น้องจ้าค่ะ เลาะเบิดมื้อเบิดเว็นอีหลี ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิว่าผีตากผ้าอ้อมเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่นี่มันบ่มีดอกผีตากผ้าอ้อม <laughs> ก็สิเป็นตะเว็นตกดินค่ะพี่น้องค่ะ ในเวลาเกือบ 3 ทุ่มนะคะ ยายลินก็ไปตะแลดแตดแต่ทั่วทีปทั่วแดน ตามวิถีชีวิตสาวโสดเนาะพี่น้องเนาะ เลาะเบิดมื้อเบิดเว็นอีหลีพี่น้อง ให้มันคุ้มค่ากับเวลาที่ตั้งอกตั้งใจแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็หวังว่าพี่น้องสิมีความสุข enjoy ในการนำเสนอของยายลินในมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ ที่นอกเหนือจากเรื่องเล่าต่างๆ แล้ว เฮาก็มาพักเบรกสมอง รับชมสิ่งดีๆ จากประเพณีของต่างแดนในแต่ละประเทศที่เพิ่นนำเสนอนะคะ ก็หวังว่าพี่น้องสิมีความสุข แล้วก็รับชมมาจนฮอดสุดท้ายของเรื่องของคลิปแต่ละคลิปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขาดตกบกพร่องแนวใดยายลินก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ โชคดีมีชัยเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ยังมีอิหยังดีๆ หลายอย่าง ไว้ให้พี่ให้น้องชมเสมอๆ รักและเคารพนะคะ สวัสดีค่ะ